สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube คลิปนี้จะพามาทำทางลงไป ขุดทำไอ้นี่ครับ ทำกำแพงกันดิน กำแพงกั้นดิน หรือว่ากันดินก็อันเดียวกันนั่นแหละเนาะ <laughs> เราจะบล็อกน้ำตรงนี้ไว้ก่อนครับ โกยเอาดินมา เราจะไม่ลงไปข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ มันโหลมนะครับ มันเดี๋ยวรถเราจะจมเอา มันเป็นคล้ายๆดินสมองครับ แต่ว่ามันก็จมลงไปไม่ลึกหรอก แต่ว่าเราก็ไม่สามารถขึ้นได้ อาจารย์หน่อยติดนี่แหละครับ แถวนี้แหละ สองครั้งที่ ที่เดิม แล้วก็นู่นอยู่ตรงบ้านหลังแรกนั่นอีกครั้งหนึ่งครับ สาม ครั้งที่สี่ก็นั่นแหละ ที่โซ่หลุดนั่นแหละครับ เห็นในคลิปมันแหละ ช่างมาแล้วครับ ช่างทำกำแพงกันดิน นั่นแหละ มาแต่เช้าอยู่ครับ ทีมนี้เพราะว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้ ว่าเรายืนขุดข้างนอกไม่ได้นะ เพราะว่าสายไฟครับ สายไฟมันเยอะ มันต้องขุดตรงกับสายไฟเลยนะ ข้างล่างสายไฟเลย แล้วดินมันต้องเอามาทิ้งข้างนอก ว่าดินมันทิ้งไปในถนนไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ต้องหาวิธีลงมานะครับ ต้องลงไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าให้ผมเดินลงไปแบบไม่ได้ถมนี่ ผมไม่ลงนะ กลัวเหมือนกันครับ เมื่อวานก็มีปัญหานิดนึง อยู่ดีๆไม่เดินครับ เดินไม่มีแรง โทรหาช่างทรัพย์มหาศาลครับ บอกให้ดับเครื่องไว้ ประมาณสักพักหนึ่ง ประมาณสักหนึ่งนาทีเนี่ยแหละครับ นาทีกว่าๆ ก็ติดเครื่อง ทำงานได้ปกติครับ โอ้โห รีเซ็ต รีเซ็ตกล่องมัน ถ้าลงไปปุ๊บนี่ ถ้าไปเป็นแบบนั้นนะ ถ้ามันไม่หายเหมือนเมื่อวานนะ โชคไม่ดีเหมือนเมื่อวานนะ งานเข้าแล้วนะครับ นี่เราลงไปแล้วเนี่ยเอาขึ้นมาไม่ได้นะนี่ มันไม่มีแรงขึ้นเลย มันนิ่งอยู่เฉยๆเลยครับ ไม่หนักเครื่องไม่อะไรสักนิดนึงเลย ช่างแกบอกว่าตั้งอ่อนเกินไปแบบว่าให้มันประหยัดน้ำมันนะครับ มันไม่โหลดไม่อะไรเลย นี่เราทำงานอย่างนี้เครื่องมันไม่หนักเลยนะครับนี่ ตั้ง ตั้งปั๊มไว้เบาครับ แต่ว่ามันก็ดีครับ มันก็ไวดี แต่ว่านานๆมันจะเป็นทีหนึ่ง ประหยัดน้ำมันดีครับ เครื่องมันจะเบานิ่มไปเลยครับ มันไม่ค่อยเอ่อบีบกำลังเครื่องเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยกินน้ำมันนะ โซ่นี่ก็ดังดีเหลือเกิน เอาน้ำมันหยอดได้วันหนึ่งครับ วันหนึ่งสองวัน ก็เริ่มอีกแล้ว ดังอีกแล้ว น้ำมันก็ น้ำมันเครื่องเก่ามันโดนน้ำด้วยแหละ มันก็เลยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ตรงนี้นี่เอาเศษปูนเอาอะไรทิ้งได้นะครับ ว่าเจ้าของเขาจะถมที่อยู่แล้ว เขาบอกว่าทิ้งเลย ทิ้งได้เต็มที่ ยิ่งดีนะ มันก็ไม่จมง่ายๆหรอกครับ เพราะว่าหญ้ามันหนาอยู่ นี่รอยผมเดินไปนี่ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่า แข็งอยู่ แข็งอยู่ แข็งเลยแหละ แต่อาจารย์หน่อยจมรถเขาหนักเนาะ เป็นเพราะรถหนักเหรอครับ รถผมมันไม่หนักเท่าไหร่ วิธีการลงที่มันชื้นน้ำหน่อย แบบว่าน้ำมันขังมันอะไร ก็ผมก็ไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าผมคิดว่า มันน่าจะรอด แบบ มันไม่ค่อยจมนะครับ เอาหาดินแห้งหนุนหนุนหนุนรองลงมาแบบนี้นี่ ผมว่ามันปลอดภัยดีกว่าเราจิ้มแล้วเดินลงไปเฉยๆนะ ตามความรู้สึกครับ ความรู้สึกส่วนตัว ว่าเออเราหนุนดินแห้งไป รถเรามันก็จะสูงขึ้นหน่อย มันจะมันจะไม่จม ไม่จมไวนะ เหยียบดินแห้งมันก็จะแข็งเนาะ แล้วเราไปเหยียบเละๆอย่างนี้เละไปเละมา จมลึกนะครับ อ่ะขออนุญาต ใส่สลักฟันใหม่ สลักฟันหลุด อ่า คลิปนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ